ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแนะนำการใช้ topology นะครับสำหรับ การชน face นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เวลาเราเอาไปปั้นโมเดลนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ สองออกมาเป็นหนึ่งนะครับ สี่ชนกับหนึ่ง สามชนกับหนึ่ง สี่ชนกับสองนะครับ ห้าชนกับสามนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมอลองทำนะครับ มันก็จะเป็นสอง ชนกับหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ให้ดูนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ปั้นโมเดล คนโมเดล ตุ๊กตา โมเดล หุ่นยนต์อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็น character แล้วก็ การทำขวดบรรจุภัณฑ์นะครับ รวมไปถึงการปั้นโมเดลรถนะครับ ยานอวกาศ คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้ทุกโมเดลเลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิต สองออกหนึ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองชนกับหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า ถ้าเราทำการ subdivision นะครับ มันจะให้ผลลัพธ์ ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ สองชนหนึ่ง แล้วก็อย่างตัวนี้ผมลองทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามา array นะครับ ต่อกัน แล้วม้วนนะครับ มันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมลองปิด wireframe ให้ดูนะครับ อ่า ชิ้นงานมันก็จะค่อนข้าง smooth นะครับ เดี๋ยวเปิด wireframe แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้อ่าม้วนเสร็จจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ subdivision ไปหนึ่ง หนึ่ง level นะครับ อันนี้เป็นสอง level นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาม level นะครับ ก็จะ smooth ขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการงานที่ละเอียดแค่ไหนนะครับ เอาไปใช้กับพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง array ให้ดูนะครับ array เดี๋ยวผมเอา array ไว้ข้างบนนะครับ ก็เลือก merge ด้วยนะครับ เพื่อทำการเชื่อมรอยต่อนะครับ merge เดี๋ยวผมลองเอาเอาสักห้านะครับ อันนี้จะเป็นสี่ สี่ชิ้นสี่ลูปนะครับ อันนี้ลองห้านะครับ แล้วผมจะทำการม้วนโดยการใช้ Simple Deform เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อน Simple Deform ผมจะทำการเบนนะครับ เวลาใครเจอปัญหาเวลามันเบนผิดแกนเนี่ย จะสังเกตว่าอันเนี้ยแกน Z เนี่ยมันมันม้วนแบบผิดด้านใช่ไหมครับ เราต้องการม้วนเหมือนม้วนกระดาษเราจะต้องผมจะใช้วิธีเข้า edit mode นะครับ เข้า edit mode แล้วก็ rotate มันให้เป็นแนวนอนนะครับแบบนี้อาจจะงงเดี๋ยวเข้าด้านด้าน right ก่อนนะครับ ด้านขวาแล้วก็ rotate เก้าสิบ องศานะครับ กด Ctrl ค้างเพื่อล็อกแกนนะครับ ให้มันเป็นเลข ไม่มีทศนิยมนะครับอ่ามันก็จะได้แบบนี้แล้วก็ก็เลือกไปเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพื่อม้วนให้มันครบหนึ่งรอบนะครับ ใครใช้เป็น หก ด้านนะครับ ก็เพิ่ม array เข้าไปนะครับ เป็นหก หกด้านนะครับ เจ็ด แปด แล้วแต่นะครับอันนี้ลองแปดดูแล้วกันนะครับให้สิบเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นขวดน้ำแล้วกันนะครับ พอเราหมุนใน edit mode แล้วนะครับ เราก็ rotate คืน ตัวนี้ไม่ต้องเข้า edit mode นะครับการการ rotate ใน edit mode เนี่ย เป็นการเปลี่ยนแกน local ของมันนะครับ ก็ reset เดี๋ยวลองเอา subdivision มาไว้ข้างล่างสุดนะครับ เปิด อ๋อ ต้อง merge ด้วยนะครับ เวลาเรา ผมไม่ได้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว ผม apply ทั้ง array นะครับ กดตรงนี้เพื่อทำการ apply หรือ Ctrl A ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เมาส์เราต้องไปชี้บริเวณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดตัวนี้แป๊บนึง เดี๋ยวผมก็เลือก merge ปกตินะครับ ตรงไหนคือรอยต่อ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด M เลือก by distance นะครับ merge by distance อย่าให้มันเกินนะครับ ให้มันเชื่อมเฉพาะจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เช็คดู โอเค โอเค แล้วก็ลองเปิด subdivision ดูนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวลองปิด wireframe ดูนะครับ อ่า พอเราจะชนมันนะครับ สมมุติเราได้ตัวเนี้ยออกมาเนี่ย เรา Shift D ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการ Copy นะครับ แล้วก็ Rotate อ่า แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาชนกันนะครับ จะใช้วิธี Merge by distance ก็ได้นะครับ เชื่อมตรงเนี้ยเข้าด้วยกัน แต่ต้อง Ctrl J ก่อนนะครับ เพื่อรวมวัตถุให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ จะใช้ Bridge Edge Loop ก็ได้นะครับ โดยการเลือกเส้นรอยต่อนะครับ แล้วก็กด Ctrl E นะครับ มันจะมี Bridge Edge Loop ขึ้นมานะครับ ก็จะเชื่อมให้ด้วยกันนะครับ แล้วก็มาลบเส้นตรงนี้ทีหลังได้นะครับ Ctrl X ลบออกไป แล้วก็ลองเปิด Subdivision ดูนะครับ ผมลองปิด wireframe นะครับ อ่า มันก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ มันจะเป็นการชนเฟส อ่า ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เอาไปใช้กับได้หลายอย่างนะ ผมว่าเอาไปใช้กับรถกับการทำโมเดลได้ทุกแบบนะครับ อ่า ถ้าอยากให้มันมีรายละเอียดเพิ่มก็เพิ่มเส้นตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยมันจะทำการเพิ่มลิมิตให้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราเพิ่มกับไม่เพิ่มเส้นเนี่ย มันจะต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวปิด wireframe ก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือตัวที่เราทำไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นวงรีนะครับ แต่พอเราเพิ่มเส้นลิมิตเข้าไปตรงเนี้ยสองเส้นบนล่างนะครับ มันจะทำให้ตัวนี้มันได้รูปทรงที่เป็นวงกลมแล้วยืดยืดออกนะครับ มันอธิบายยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นออกออกรีๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะออกสี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับ แล้วเรามาดู wireframe กันนะครับ เนี่ยมันก็จะให้ความต่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับ การเพิ่มเส้นลิมิตแค่ตรงนี้มันจะทำให้การรูปทรงเนี่ยมันเปลี่ยนได้เลยนะครับ มันจะเป็นวิธี เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นะครับสองชนหนึ่ง ก็คือการ แยกออกเป็น สามเหลี่ยมนะครับ มันจะใช้สามเหลี่ยมในการต่อ เฟสนะครับ ส่วนสี่ต่อหนึ่งเนี่ยก็คือ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ น่าจะ เห็นภาพกว่านะครับ อ่านี่คือสองออกหนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สอง ก็คือ อันนี้เรียกเป็นหนึ่งเฟสนะครับสองเฟสนะครับ อันนี้ก็คือออกมาหนึ่งสำหรับมือใหม่เดี๋ยวจะงงนะครับ เดี๋ยวผม extrude ให้ดูเลยนะครับ อ่า อันนี้คือหนึ่งเฟส หนึ่งเฟสนะครับ แล้วตัวเนี้ยคือสอง เราจะใช้ตัวเนี้ย ในการเชื่อมนะครับ เชื่อมมันเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่วน อ่า ตัวนี้ สี่ไปหนึ่งนะครับ สี่ไปหนึ่งเดี๋ยวผมมา ผมขออนุญาต ปรับรูปทรงมันแป๊บหนึ่งนะครับ ทำให้เป็นสี่ต่อหนึ่ง inset ละกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ อ่า อันนี้ก็คือสี่มาหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสี่เฟสหนึ่ง สอง สาม สี่ output หรือว่าตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเฟสนะครับ แล้วโดยที่ตัวเนี้ยตัวกลางเนี่ยจะเป็นตัวแปลงนะครับ หรือว่าตัวอะแดปเตอร์หรือ convert แล้วแต่จะเรียกนะครับ ส่วนสามต่อหนึ่งนะครับ ก็คือลบเส้นตรงกลางนี้ออกไปนะครับ Ctrl X มันก็จะได้เฟส อ่า หนึ่ง สอง สาม สาม สามด้านนะครับ เป็นการชนเฟสนะครับ ที่เราต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าบางที ชิ้นงานของเรานะครับ มันจะเป็น มันจะมีความ รายละเอียดไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราสามารถ ถ้าเราซอยแบบสามไปสามเลยนะครับ มันจะมีเฟสที่ไม่จำเป็นเนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยที่เราสามารถใช้เป็นหนึ่งเฟสได้นะครับ มันจะเป็นการเพิ่มจำนวน polygon ที่โดยไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ถ้าผมถ้าผม หนึ่ง อ่า สองไปหนึ่งของผมนะครับ ถ้าผมใช้เป็น สองไปสองเลยเนี่ย มันก็ได้นะครับ แต่ว่า มันจะมี face สองตัวเนี่ย เพิ่มมาโดยไม่จำเป็นนะครับ ทั้งๆที่มันสามารถเป็นแค่หนึ่ง face ได้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแค่หนึ่ง face ได้นะครับ มันก็คือการตัดเส้นที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปนะครับ เพื่อเวลาทำการ subdivision เนี่ยมันจะสวยงามนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง subdivision ตัวนี้ดูนะครับ อ่า เอา optimal display ออกนะครับ เพื่อแสดงเส้นทั้งหมด อ่า สองต่อสาม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น เอ้ย สามต่อหนึ่งนะครับ สี่ต่อหนึ่งก็จะเพิ่มเส้นตรงกลางนี้เข้ามา อ่า สี่ไปสอง สี่ไปสองก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทำการเพิ่มเส้นตรงกลางเข้าไปเนี่ย ก็จะได้เป็นสี่ สี่เฟสออกมาสอง อ่า แบบนี้นะครับ ที่บางครั้งเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสอง เพราะว่าแบบมันอาจจะ อ่า รูปทรงมันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีการยุบหรือที่ไม่ได้อยู่ในแนวระนาบนะครับ ถ้ามันอยู่ในแนวระนาบแบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สี่ต่อสองนะครับ แต่ถ้าวัตถุมีรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นว่าตรงเนี้ยเราต้องการให้มันยุบลงไปนะครับ มีรายละเอียด ก็จำเป็นที่จะต้องใช้สี่ต่อสอง สี่ไปสองนะครับ อ่า subdivision ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองปิด wireframe นะครับ อ่า มันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ว่าทำไมต้องใช้สี่ไปสอง ห้าไปสามอะไรแบบนี้ มันจะมีเหตุผลนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ว่าจะเน้นแบบทำไปเรื่อยๆ แล้วก็แก้ไปนะครับ ถ้าใครที่ชำนาญแล้วนะครับ หรือว่าคลุกคลีกับการปั้นโมเดลมานานนะครับ มันเราจะรู้เองนะครับว่าตรงไหนควรชนตรงไหนนะครับ ถ้าชนไม่ดีเนี่ย มันจะวัต วัตถุชิ้นงานของเราเนี่ย เวลา subdivision มานะครับ มันจะเห็นตำหนิชัดเจนนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับ มันจะไม่ smooth อ่า ห้าต่อสามก็เพิ่มตรงกลางเนี่ยเข้าไปอีกสองเส้นนะครับ ก็ Ctrl B อ่า แบบนี้ อันนี้คือห้าออกสามนะครับ ตัวรายละเอียดนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับ ว่า เราเนี่ยจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ อ่า มันจะเป็นอาจจะเป็นแบบลักษณะนี้ เนี่ยเดี๋ยวลอง subdivision ดู อ่า มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับงานอีกทีนึงนะครับ อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู อ๋อ อันนี้เป็น Face Orientation นะครับ หรือว่า Normal เอาไปทำงานได้หลายแบบเลยนะครับ ตัวเนี้ย หลักๆก็จะแนะนำแค่นี้นะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็น่าจะเป็น สองไปหนึ่ง สามไปหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใช้บ่อย เนี่ยมันจะเหมือนโมเดลขวดน้ำเลยนะครับ ปากกาหรือว่าก้นขวด ก้นขวดน้ำอัดลมที่เราชินกันนะครับ เราอาจจะคุ้นตากับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการใช้การชนเฟสนะครับ เป็นการแปลงเฟสนะครับ มือใหม่ก็ลองเอาไปต่อยอดดูนะครับ เพราะว่า มันมันเป็นอะไรที่ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ ที่เราจะต้องมีนะครับ ใหม่ๆมันก็อาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะชำนาญเองนะครับ อ่ามันจะมีแบบนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมโรเตทตัวนี้ขึ้นมาแนว อ่าแบบนี้ มันจะมีแบบนี้อีก ตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ กรณีที่เราอ่า วัตถุของเราเนี่ยมีการ แยก หรือว่าเหมือน นิ้วมือนะครับอ่ามันจะแยกแบบนี้ ผม extrude ตรงนี้ลงไป อ่าเดี๋ยวลอง subdivision ดูนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะใช้บ่อยนะครับ บางคนใช้วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผม สาธิต ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าเราแบ่งแบบนี้ แล้วเรา extrude ขึ้นมานะครับ โดยที่เราไม่ได้มีเส้นแบ่งตรงเนี้ย เวลาเรา subdivision นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับ ตรงเนี้ยมาอีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวลองปิด wireframe ดูนะครับ ลองเป็น shade smooth อ่าพอมันเป็น shade smooth นะครับ เราจะเห็นเลยว่า ตรงระหว่าง ตรงกลางนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยสวยงามนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ย แบบนี้นะครับ ในการเพิ่ม face เข้ามานะครับ มันจะค่อนข้างโอเคนะครับ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ เป็นตะเข็บ เป็นรอยเชื่อมรอยต่อ ผมลองเปิด wireframe ให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะให้ รูปทรงที่มันดู smooth กว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชนแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ มีสองลักษณะ ผมจะเรียกมันว่าอะไรดี เป็นตัว Y กับตัว H หรือเปล่านะครับ ตัว Y กับตัว U แล้วกันนะครับ ถ้าเราแบ่งแบบตัว Y นะครับ ซึ่งก็คือตัวเนี้ยมันจะให้ รอยต่อที่ไม่ค่อย smooth นะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว U นะครับ มันจะออกมาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานนะครับ ว่าเราต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ บางทีมันก็จำเป็นต้องใช้แบบตัว Y นะครับ อ่า แบบนี้ งาน subdivision ต่างๆนะครับ มันจะต้องจำเป็นที่จะต้องศึกษาพวกนี้ไว้เยอะๆนะครับ จริงๆมันมีอีกหลายแบบมากเลยนะครับ ลองไปค้น Google ดูนะครับ พวก topology นะครับ การเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมีอะไรผมก็จะเอามาลงให้อีกนะครับ ก็ยังมีที่ค้างไว้อีกเยอะเลยนะครับ ดีทำไม่ทันนะครับ บางอันมันก็ยากไปสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะสอนยังไงให้มันง่ายนะครับ โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ